เริ่มก่อนปังก่อน อมรินทร์เน็กเจนเรียลลิตี้ยิ่งใหญ่แห่งปี 34 ชีวิตชิงชัย ผู้ประกาศข่าวพิธีกรนักแสดง จับตามองให้ดีๆกับเส้นทางสู่ถนนสายบันเทิงสู่รายการเรียลลิตี้ยิ่งใหญ่แห่งปี คัดเลือกจากผู้สนใจทั่วประเทศที่สมัครมาเข้าร่วมรายการ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen Presented by S Cola รายการสุดปังจากอมรินทร์ทีวีเพื่อค้นหาคลื่นลูกใหม่ทั้ง 3 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรและนักแสดงชิงเงินรางวัลรวม 1 ล้านบาท พร้อมโอกาสที่จะได้มาร่วมทำงานจริงกับ 3 บริษัทใหญ่อมรินทร์ทีวี เชน 2561 และมีมิติ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับ 34 คนสุดท้ายที่พร้อมงัดความสามารถฝ่าด่านทรหดที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตา ดราม่าและรอยยิ้มใครจะเป็นผู้รอดสู่ตัวจริงของผู้ประกาศข่าวพิธีกรและนักแสดง ที่จะเผยให้เห็นทุกซอกทุกมุมในรูปแบบรายการเรียลลิตี้จากทีมงานผู้ผลิตรายการชั้นนำของประเทศ ดำเนินรายการโดยผู้ประกาศข่าวสาวตัวแม่ กรุ้งกริ้งรังสีมา พร้อม commentator มืออาชีพ เชียร์ที่คำพร วิลลี่แม็กอินทอช เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่สลับสับเปลี่ยนมานั่งวิเคราะห์ชี้ชะตาใครจะอยู่ใครจะไปห้ามพลาดความแซ่บสนุกครบรส ตื่นตาทุกวินาทีกับเรียลลิตี้สานฝัน The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen Presented by S Cola ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเริ่มออกอากาศเทปแรกเย็นวันที่ 18 กันยายนนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34